ชวนขนลุกนะครับแบบจอเนี่ย เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลย เข้ากี่คนดี เข้าต้องเข้าลิฟต์ด้วยนะครับ เข้าลิฟต์สี่เอาคน กี่คนดี สองคนเต็มอ่ะ เออในนี้ในนี้ในนี้เอ้ยในนี้ โอ้โหไม่ทัน โอ้โห นี่ในนี้เพื่อนในนี้ สนใจบ้าง ในนี้ มาโอเคหมดแล้ว ของฟรีทั้งนั้นเลยเนี่ยเอา
ฉันหามาให้คุณได้
เบื่อ ไปสักแกะ
ริต้าไม่เห็นว่ามือถือเนี่ยจะช่วยพิสูจน์อะไรได้เลย
ซื้ออะไรดีเนี่ย
ผล DNA ก็ออกแล้ว พิมพ์ทำใจยอมรับได้แล้วนะคะ
ซื้อทำมาโรติ
ถ้าแตงหวาน
เอาใครมันคลิกอะ
แล้วทำไม
เอา
กันด้วย ทำไมถึงต้องกีดกัน
เบื่อ
ขาด มีแต่คำพูดของแกอย่างเดียวไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเลยว่าใครเป็นพ่อของแตงหวาน แกก็ไม่มีหลักฐานนอกจากคำพูดของ แก เรียกว่า
โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไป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 
แล้วพิมพ์ก็วุ่นวายเรื่องแตงหวานจนไม่เป็นห่วง
ไอ้เพื่อนเขาสี่คนสี่คนสี่คน
จีบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลนะ
เอาสี่คน ไม่มีคนว่ะ
คุณกำลังหมกมุ่นเรื่องพระแพงแสงหวานเกินไป
นะสองคนก็ได้เอ้ย
คุณลำดับ
อย่างยังไงก็จะได้เลยแหละมา
ตอนเนี้ย เรื่องแตงหวานมาลำดับหนึ่งนะคะ
ใช่ เรื่องของแตงหวานสำคัญที่สุด
แล้วลิต้าล่ะ ลิต้าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
รอให้มันโหลดเสร็จก่อน โหลดเสร็จแล้ว
ลิต้าไม่
เขาไม่ให้ซื้อแล้วเหรอ ของนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ เอาเพื่อนหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ ร้อยประตูมันเปิด2 นาที ไป มาแล้ว speedrun ครับตอนนี้ speedrun เฮ้ยตัวของก่อน ไม่มี
คุณไม่ต้องห่วงเลย
ไปไหนนี้ ไม่มีเฮ้ย เอาเสียงเพลงก็ตามมา
ว่าเพราะว่า
เดี๋ยวไฟแช็กนี้นะเอาไปใช้ตอนไฟดับแล้วกัน เอา ไหนวะ เจอเหรียญไหม
ทำไมคุณถึงไม่รู้สึกเรื่อง
เอ้ยเอ้ย แมงมุม
แต่ถ้าช่วยเรื่องแตงหวาน ถ้าคุณพูดอะไรกับผมบ้าง
ตกใจเอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยยายยายยายโอ้ อะไรอะ อะไรวะ ดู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 อีกไอ้เย็ดแม่ ไอ้เย็ดแม่เอ้ย ตายเลย ไม่มีใครรอด ตายหมด ตายหมดเลย ดื้อ กลับไปใหม่กลับไปใหม่
จีไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ไม่
ผลตรวจออกมาแล้ว ทุกอย่างปกติดีค่ะ
ดูใหม่ก่อนดีกว่า Sometime to the people ต้องเอา4 คนแล้วเขาเนี้ย สามเอา3 คนแล้วกัน เอาละเพื่อนว่าไง มาละ ไป
พักนะคะ ตกใจจนช็อกเลยค่ะ แล้วจะทำแท้งไหวเหรอคะ
ผมคุยกับหมอแล้วครับ จีไม่ได้เป็นอะไรมาก อาทิตย์หน้าก็กลับมาทำงานได้ตามกำหนดเดิมครับ
พี่พีไม่ต้องมาเยี่ยมจีแล้วนะคะ เมื่อคืนก็อยู่จนดึก ขับรถกลับไปกลับมา
กำลัง loading มาละ ซื้ออะไรดีนะ เอาเป็นอันนี้ไฟแช็ก ไป แล้วเพื่อน
หมอบอกให้เขาพัก
ไป
แล้วก็เรื่องงานผมก็ยังอยู่ในเดิมนะครับ
ปีดรันครับตอนนี้
แค่นี้ครับ
ไม่สนแล้วว่ามันจะเตะเป็นหรือตายไม่เอาแล้ว
ตกลงตามที่เจ้านายสั่งนะครับ
ไม่เอาแล้วว่าจะเปิดเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเจอแมงมุมอีกมั้ง
แม่เลี้ยงแก
โอ้ยตัวนั้นหนีโคตรยากเลยตัวที่พี่ตายไป
ได้ชอบเมื่อไหร่ รีบเรียกลูกสาวเข้ามา
มันหนีโคตรยากเลย
แกคิดอะไรอยู่
นี่เพื่อนตรงนี้ตรงนี้
จีขอยืนยัน ว่าเป็นคน
ลงลงลง
แม่เลี้ยงแกก็เก่งแค่ใช้คำพูดจิกกัดเท่านั้นแหละ นี่ถ้าไม่บอกอะ ฉันก็อยากจะเชื่อเลยว่า คุณพิสมัยเขามีเชื้อมีสาย
ลาดตมาบนะ ก็ว่ามีลาดอย่างเนี้ย
จีแน่ใจนะว่าทำงานไหวไหวอยู่แล้วค่ะ นี่ไม่คิดจะถามไถ่คุณจีเลยเหรอคะทำเรื่องงานก็เรื่องงานสำคัญ ที่
เฮ้ย
ไม่ใช่ฝืนทำงานก็ตัวไม่ได้ออกสื่อ
เฮ้ย อะไร
คุณจีทำงานตามคำสั่งของคุณพีค่ะ
อะไร
ใครคิดจะเสียแกแล้วก็
อะไรอะไร
คุณเสียใจแผนล่มแผนบ้าบอของแกนะเนี่ย
ไปประตูนี้เลย อะไรวะเนี่ยโอ๊ย เพื่อน เพื่อนตรงนี้ เพื่อน เพื่อนเพื่อน
แม่พูดอะไร
ตรงนี้ตรงนี้
งานเรื่อง
ตรงนี้โอ้
คุณจี
ไม่เห็นเรา
ป้าจะคอยปกป้องคุณจีเองนะคะ
เจ้าตัวนั้นมา
เริ่มห่วงจีมากเกินไปแล้วค่ะ
อุ้ยทีนั้นไม่มา
จีโดนมาก
ดีนะตัวนั้นมันไม่มา
ก็คงไม่ได้ยกทางที่หรอก
เอาอีกแล้ว ดีนะลาไม่มา
คุณจีลองดูค่ะ
อุ้ยไม่มี ได้ไฟแช็กมาเหรอ
ให้ป้าคิดก่อนนะคะ
ลาดมาแน่นอน นายว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว ดูจืด เปิดประตูเปิดเปิดเปิดประตู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขอร้องขอร้องขอร้องอย่านะอย่าตื่นนะ โอ้
มีคนเอาหลักฐาน
มาเพื่อนมาเลย
รออยู่ข้างนอก แล้วทำไมเขาไม่เข้ามาข้างในล่ะ
มา
เขาไม่อยากเข้า
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ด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 อายว่ะอาย โอ้ย แกเอาแก ผมนั่งว่าแล้วว่าแล้ว อุ้ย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 เยโดเยโดทำลายแสงว่ะ เอาแกะ ต้องให้ใช้อันนี้อยู่ตลอด นะ ตัวนั้นจะมาจาก จะมาไหมเนี่ย ขอร้องจ้ะนะ จ้ะนะ เอาแก้ว อะไรอะไร อย่า ได้ละ อุ้ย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 เอาแก้วเอาแก้ว กี่นาที โอ้ย10 นาที เอาละดูจะถึง seek ไหมเนี่ย จะต้องให้ถึง seek ให้ได้ ไม่ได้แล้ว โอ้โห เอาอีกกิ้ว เอาอีกกิ้ว เฮ้ยนี่เจอแล้ว โหแล้วมันจะมีแบตเตอรี่ปะเนี่ย โอ้โห หากุญแจ หากุญแจ ในตอนมืด See you แม่ ไม่มี กุญแจหรือ ไฟก็ไฟจะหมดแล้ว กุญแจไอ้ see you
เร็ว เร็ว เดี๋ยวมันไม่เจอไม่ทัน
รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้อง ดับแล้วมืดอีกแล้ว มืดอีกแล้ว ตายทุกคนเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับไม่ทัน โอเคแค่นี้